สำหรับใครที่อยาก stream เกมทำ Podcast อัด YouTube หรือว่าเอาไปไลฟ์สดก็ตามนะครับ แล้วอยากจะได้อุปกรณ์แบบครบเซตแบบซื้อทีเดียวจบเลยนะครับ แถมเขายังเน้นพกพาอีกด้วยนะครับ ก็คือเอาไปใช้ข้างนอกได้ด้วย เพราะว่าเขามีแบตและก็บลูทูธในตัวนะครับ อุปกรณ์ที่ผมจะนำเสนอวันนี้จะเจ๋งยังไง และที่ผมบอกว่าอุปกรณ์ครบนั้นเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้ไปดูพร้อมกันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนก็เจอผมอีกแล้วปลาหมึกนะฮะในช่อง squidio เจ้าเก่าของเรานั่นเองนะครับแหมวันนี้ก็เป็นการรีวิวที่ผมรู้สึกว่าแปลกตานิดนึงนะครับเพราะว่าผมเนี่ยไม่เคยตั้งมุม top view มาก่อนนะครับคือผมตั้งโทรศัพท์อัดไว้อีกตัวหนึ่งเพื่อจะส่องเขาโดยเฉพาะนะครับเพื่อจะได้เห็นกล่องอะเนาะอยากให้เห็นว่าเออมันมีอะไรเห็นไปพร้อมๆกันนะครับอุปกรณ์ที่ผมจะมาพูดในวันนี้นะครับก็จะเป็นเซตสตรีมมิ่งเซต Podcast นะครับที่เขาจะมีอุปกรณ์ทุกอย่างมาให้เราพร้อมเลย ไม่ว่าจะเป็นตัว Audio Interface หรือว่าจะเป็นตัวไมค์ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้ก็ตามนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับก็มาจากแบรนด์ Comica นะครับชื่อรุ่นว่า ADcaster ซี วัน K วัน นั่นเองนะครับต้องขอบคุณทาง Comica นะครับที่ได้ส่งมาให้ผมลองนะครับก็แบรนด์ Comica นะครับเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะไม่ได้คุ้นหูมากนักนะครับแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาเริ่มตีตลาดในเมืองไทยมากขึ้นนะครับก็เน้นไปทางการทำไมค์กล้องต่างๆนะครับไมค์ติดหัวกล้องไมค์ติดเสื้อคอเสื้อนะครับก็เป็นอุปกรณ์ Equipment ในทาง Audio เป็นหลักเนาะซึ่งหลังๆก็จะมาเน้นในเรื่องของการอัดเสียงแบบ Audio Professional ด้วยนะครับก็จะเป็นพวกแบบเซตในการอัดเสียงต่างๆไมค์คอนเดนเซอร์อะไรแบบนี้นะครับก็จะมีมากขึ้นนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมจะไปให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเขามีครบยังไงที่ผมบอกว่าครบนะครับจริงๆผมก็แกะไปหลายรอบแล้วนะครับแต่ว่าอยากจะพาเพื่อนๆไปทัวร์กันอีกรอบนะครับอุปกรณ์อย่างแรกเลยของเขานะครับก็จะเป็นสาย USB C to C ที่แถมหัว USB Type A มาให้เราพร้อมแล้วนะครับซึ่งแบรนด์ Comica เขาก็ค่อนข้างใส่ใจนะครับรู้สึกว่าเขาจะทำอย่างนี้ให้หลายรุ่นเลยนะครับก็จะมีหัวแปลงแบบนี้สำหรับเพื่อนๆที่จะเอาไปใช้แบบ USB A เข้าคอมเรานั่นเองนะครับก็ให้มาพร้อมซึ่งสายนี้เนี่ยเราก็ไว้ต่อสำหรับเพื่อนๆที่จะใช้แบบมีสายก็ได้นะครับเราก็ต่อเจ้าตัว Audio Interface ตัวนี้นะครับเเข้าไปในคอมพิวเตอร์เราหรือว่าแท็บเล็ตเราหรือว่าโทรศัพท์เราก็ใช้ได้หมดเลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาทดสอบให้ดูกันนะครับว่าเขาต่อได้ยังไงบ้างนะครับอย่างต่อมานะครับก็จะเป็นสาย เอ็กซ์ แอล อาร์ ตัวเมียนะครับที่เขาจะเป็นหัวแบบนี้เลยนะครับอันนี้แปลกตาผมไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับก็จะเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ ตัวเมียสองฝั่งแบบนี้นะครับแล้วก็ต่อมาเป็น ยู เอส บี ซี หัวเดียวแบบนี้เลยซึ่งมันก็อาจจะเหมาะกับเพื่อนๆที่อาจจะอัดไมค์สองตัวก็ได้หรือว่าอัดอะไรบางอย่างที่มันเป็นแบบ แอล อาร์ นะครับเข้ามาก็เอาไปเสียบได้เช่นกันนะครับอันนี้ก็จะให้มานะครับอันนี้ไม่เคยเห็น <laughs> นะฮะสายต่อมานะครับก็จะเป็นสายชาร์จสำหรับตัว Audio Interface ตัวนี้นะครับก็จะเป็น USB A to USB C นะครับเพราะว่าเขามีแบตในตัวก็ต้องใช้สายชาร์จเป็นธรรมดานะครับอันนี้ก็เป็นสายชาร์จเนาะต่อมานะครับก็จะเป็นสาย เอ ยู เอ็กซ์ นะครับสาย aux สามจุดห้า to สามจุดห้า นะครับก็ให้มาเช่นกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะอาจจะเอาไปใช้ในการแบบบางทีเนี่ยเราอยากจะเปิดเพลงไปด้วยใช่ไหมครับเราก็สามารถลิงก์เพลงเนี่ยเข้ามาในตัวนี้ได้เลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆบางคนอาจจะเปิดเพลงจากโทรศัพท์อะไรอย่างนี้นะครับก็เสียบตัวนี้ได้นะครับหรือจะเอาไปใช้อย่างอื่นก็ได้นะครับเขาก็จะให้มาสองเส้นแบบนี้เลยนะครับต่อมาก็จะเป็นพวกคู่มือต่างๆนะครับจริงๆแล้วเขาก็จะมีพวกคู่มือ user guide แล้วก็บัตร warranty นะครับต่อมานะฮะด้านล่างนะฮะก็จะมีสายไมค์แบบนี้นะครับสายไมค์ซึ่งเป็นสาย เอ็กซ์ แอล อาร์ ตัวเมียนะครับ ไปยังหัว สามจุดห้า นะครับ เพื่อเพื่อนๆจะได้เอาไปเสียบเข้า Audio Interface ตัวนี้นะครับ ในส่วนของไมค์นะครับ อันนี้จริงๆผมประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่จริงๆเนี่ยเขาจะแยกมาเลยนะครับ เพราะถ้าเพื่อนๆสังเกตในรูนี้เนี่ยเขาก็จะมีฐานนะครับ ฐานไมค์ตัวขาตั้งไมค์นะครับที่เป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัว shock mount นะครับสำหรับกันไมค์นะครับกันไมค์สั่นนะฮะแล้วก็เป็น pop filter เขาก็ให้มาให้เลย pop filter แบบนี้เลยนะครับอ่าก็จะเป็นลาย Comica แบบนี้เลย แล้วก็เป็นตัวใหม่นะครับที่เขียนว่า เอส ที เอ เอ็กซ์ สอง เอส นะครับอ่าก็จะให้เซ็ตมาพร้อมเลยพร้อมใช้งานนะครับ จริงๆ ขาตั้งเขาคล้ายๆตัว เซเว่น RYMS เลยนะครับ คือวัสดุอุปกรณ์ทุกอย่างเหมือน เซเว่น RYMS ที่ผมใช้อัดอยู่ตอนนี้เดะเลยนะครับ ซึ่งผมคาดว่าเขาน่าจะเป็นบริษัทเดียวกันนะครับ แต่ว่าทำแบรนด์แยกออกจากกันนะเนาะขนาดไมค์เขายังให้มาพร้อมเลยนะครับ คือซื้อมาปุ๊บไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มนะครับ สายอะไรทุกอย่างเขาให้มาหมดแล้ว ซึ่งถ้าสมมุติว่าวันไหนสายเพื่อนๆเกิดหายเกิดมีปัญหาอะไรขึ้นมาเราก็ไปสั่งซื้อใน Comica ได้ เขาก็จะมีสายทุกประเภทที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ขายอย่างแน่นอนนะครับ เพื่อนๆก็สามารถไปดูได้นะครับอ่ะพระเอกของเรานะครับก็คือเจ้า Audio Interface ตัวนี้นั่นเองนะครับ รอบๆเนี่ยเพื่อนๆก็จะสังเกตได้ว่าเขาก็จะมีปุ่มอะไรหลากหลายปุ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้ดูคร่าวๆนะครับ โดยส่วนแรกนะครับข้างๆเลยก็คือทางด้านขวานะครับเขาก็จะมีรูหูฟังนะฮะรูหูฟังที่เราเอาไว้เสียบฟังมอนิเตอร์นั่นเองครับก็คือไว้ฟังว่าเฮ้ยทุกอย่างอะไรมันเกิดขึ้นนะ <laughs> แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นปุ่ม power นะครับปุ่ม power เนี่ยมันเป็นปุ่มที่ไว้เปิดปิดเครื่องเลยนั่นเองนะครับ อย่างต่อมาก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดบลูทูธนะครับ อ่า ก็จะสไลด์แบบนี้ อันต่อมาก็จะเป็น USB นะครับ ช่อง ยู เอส บี ซี ที่เขียนว่า USB ตรงนี้นะครับ เป็นช่องที่เอาไว้เสียบเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ ส่วนช่องต่อมานะครับ ทางด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยจะมีสิ่งที่เรียกว่า เอ็กซ์ แอล อาร์ แล้วก็ด้านขวาเขียนว่าหนึ่งทับสองนะครับ คือ เอ็กซ์ แอล อาร์ ช่องนี้นะเพื่อนๆสังเกตไอ้สายตัวนี้นะครับ นี่ไอ้สายตัวนี้นะครับ ไอ้สายที่เป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ ตัวเมียไปที่ Type C นะครับ เราก็จะมาเสียบช่องนี้นั่นเองนะครับ เรามองว่าเป็นช่องไมค์ตัวหนึ่งก็ได้นะครับ อ่า แล้วหลังจากนั้นนะครับ ช่องต่อมาก็จะเป็นรูชาร์จนะครับ อันต่อมานะครับก็จะเป็นรูเสียบหูฟัง รูที่สอง เพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าสมมติว่าเราไปทำ Podcast ใช่ไหมครับเพื่อนๆมีผู้พูดสองคนอย่างเงี้ย เราก็สามารถฟังกับเพื่อนได้นะครับ ก็คนหนึ่งหูฟังอันหนึ่งคนหนึ่งหูฟังอีกอันหนึ่งผมรู้สึกว่าดีมากๆนะครับ เพราะว่าบางทีถ้าสมมติทำมาให้อัดได้สองคน แต่ว่าฟังได้คนเดียวมันก็ยังไงอยู่ใช่ไหมครับ ก็ให้มาแล้วนะครับเป็นรูหูฟังสองรูเรียบร้อยเลย ต่อมานะครับผมจะพาไปดูตัวช่องสัญญาณของเขากันบ้างด้านบนตรงนี้เลยนะครับด้วยความบางแค่นี้นะครับรูทุกอย่างเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าเป็นรู สามจุดห้า หมดเลยนะครับรูแรกนะครับก็จะเป็น in หนึ่ง ซึ่งเราก็จะใช้สายไมค์อันนี้ครับเสียบไมค์ปุ๊บเราก็เสียบตรงนี้ได้เลยไมค์ก็จะเข้ามาทางนี้เลย in สองนะครับ in สอง ก็คือไว้ใช้กับไมค์ตัวที่สองก็ได้นะครับหรืออะไรก็ได้ที่มันเสียบ สามจุดห้า เข้ามาได้เขาก็จะรับมาหมดนะครับเขามี in หนึ่ง in สอง เพราะว่าเขาจะรองรับการที่เพื่อนๆอาจจะมีผู้พูดสองคนอะไรอย่างนี้นะครับก็เสียบไปได้เลยนะฮะต่อมานะครับเป็นรูที่เขียนว่า aux นะครับ aux เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าเขาจะมีสัญลักษณ์เป็นโทรศัพท์เล็กๆอยู่นะครับ aux เนี่ยหลักๆเนี่ยเขาน่าจะตั้งใจว่าสำหรับคนที่อาจจะอยากจะเปิดเพลงไปด้วยนะครับอ่าเพราะว่าบางทีเราไลฟ์เรา Podcast เรา stream เนี่ยเราก็จะมีเพลงนะครับจริงๆถามว่ามันเปิดในคอมได้ไหมมันก็เปิดได้นะครับแต่ว่าบางคนรู้สึกว่าอยากจะควบคุมผ่านมือถือง่ายๆเลยนะครับก็เสียบ aux มาที่ตรงนี้ได้เลยรูต่อมาก็จะเขียนว่า เอส พี เค ก็คือ speaker นั่นเองครับเผื่อว่าเพื่อนๆจะ เอาไปใช้กับลำโพงที่บ้าน อาจจะมีลำโพงมอนิเตอร์เล็กๆนะฮะที่แบบว่ารองรับรู สามจุดห้า ก็เสียบตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะมี out หนึ่ง out สองนะครับ เพื่อนๆก็มองว่ามันเป็นลำโพงก็ได้ครับ มันก็คือขาออกเหมือนกันครับ เพื่อนๆจะเอาไปทำอะไรก็ได้นะครับ เอาไปอัดต่อ เอาไปเสียบลำโพง เอาไปเสียบหูฟังอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าการควบคุมอะไรทุกอย่างเนี่ยผมเดาว่ามันน่าจะควบคุมทั้งหมดเนี่ยผ่านเจ้าตัว knob ตรงกลางตรงนี้เลยนะครับ โอเคครับ ต่อมานะฮะผมจะมาลองต่อให้เพื่อนๆดูกันจริง ๆ เลยนะครับ ว่าถ้าสมมติเราใช้เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ โดยผมจะต่อไมค์นะฮะที่เขาแถมมาให้ในเซตตัวนี้นะครับ เข้ากับ Audio Interface ตัวนี้ตัว ADcaster ซี วัน K วัน ตัวนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมจะ record ทุกอย่างเนี่ยไปใน Ipad ของผมนะครับ เพื่อจะให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าผมก็ยังใช้ภาพจากกล้องนี้นี่แหละครับ ตัวเริ่มแรกเลยนะครับ ผมจะทำการต่อสายไมค์ที่เขาให้มานะครับ เข้าไปยังตัวไมค์ตัวนี้นะครับ แล้วก็เอาหัวไมค์ตรงนี้นะครับ ต่อเข้ากับไมค์นะฮะปึ๊บ อ่า แบบนี้เลย แล้วหลังจากนั้นผมก็จะเอาสายไมค์นะครับ มาต่อที่ in หนึ่ง ช่อง in หนึ่ง เขาก็จะขึ้นไฟแบบนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมจะจำลองนะครับว่าสมมุติว่าผมจะใช้ใช้เพลงนะครับ ใช้เพลงผมก็จะต่อเจ้าตัว Walkman ตัวนี้นะครับ ผ่านสาย สามจุดห้า หรือว่าสาย aux ที่เขาให้มานะครับ เข้าไปยังตัว ADcaster ด้วยนะครับ ผมจะต่อเข้า aux นะฮะก็ใช้ตามที่เขาแนะนำมาเลยนะครับ คราวนี้ผมก็จะต่อหูฟังนะครับ Beyerdynamic ดี ที เจ็ดเจ็ดศูนย์ Pro ตัวนี้นะครับ ที่ผมใช้อยู่ประจำตัว แปดสิบ โอห์มนะครับ ตัว แปดสิบ โอห์มเนี่ยจริงๆ มันอาจจะให้เสียงที่เบานิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้งานได้นะครับ ไม่ได้เบาขนาดนั้นนะครับ อ่า คราวนี้station ของผมทุกอย่างก็จะเสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะเอาสาย USB เป็นสายนี้นะครับ สาย USB ที่เขาให้มาเส้นนี้นะครับ ในการต่อเข้า Ipad ของผมนั่นเอง โดยผมก็จะต่อ จากตัวนี้นะฮะเข้าตรงนี้ ต้องขออภัยในความรกของสายนิดนึงนะฮะ ก็เรียกได้ว่าไม่มีเวลาเซตเลยนะครับ เดี๋ยวไปฟังกันเลยครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันเลยครับ ในที่สุดผมก็ต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เสียงที่ได้ตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นจากตัวไมค์ที่เขาแถมมาเลยนะครับ โดยปุ่มแรกนะครับ knob แรกก็จะเป็น Input หนึ่งนะที่ผมบอกไปก็ไว้ปรับ gain ไมค์นะครับ แต่จากที่ผมฟังไปนะเมื่อกี้ก็รู้สึกว่าแอบแรงไปนิดนึงนะครับ เออหนึ่งสองสามสี่สวัสดีครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สวัสดีครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ ผมจะให้เพื่อนๆดู อี คิว ก่อนนะครับ อี คิว เนี่ยมันก็จะมี Deep Nature แล้วก็ Bright นะครับ โดยเวลาเพื่อนๆอยากจะปรับ อี คิว นะครับ เพื่อนๆก็กดตรง อี คิว ได้เลยนะฮะ ปึ๊บ อันนี้ก็จะเป็น อี คิว ที่ชื่อว่า Deep เดี๋ยวผมขอลด gain นิดหนึ่งนะ รู้สึกว่า gain จะแรงไป นะครับ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ Deep เนี่ยเสียงมันจะมีความแบบหนาๆนิดนึงนะครับ มีการ boost ย่าน low ของเนื้อเสียงขึ้นมานะครับ มันก็จะทำให้เสียงเราเนี่ยสมมุติว่าเสียงเพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่าเสียงตัวเองมันไม่ได้หนาขนาดนั้นอยากได้โทนที่มันหนาขึ้นนะฮะก็อาจจะใช้ตัว อี คิว ตัวนี้ก็ได้ ต่อไปก็จะเป็นโทน Nature นะครับโทน Nature เนี่ยก็จะค่อนข้างจะมีความธรรมชาตินะครับ เป็นธรรมชาติดูโปร่งๆนะครับ เหมาะกับการแบบฟังแล้วรู้สึกสบายนะฮะไม่รู้สึกอึดอัด อย่าง Deep เนี่ยบางที low มันเยอะเนี่ยมันอาจจะรู้สึกแน่นๆได้นะครับ รู้สึกอึดอัด Nature ผมว่าโอเคนะครับ ดีเลย ส่วน Bright นะฮะ Bright เนี่ยจะมีการแอบ boost ตรง mid high นิดๆนะฮะรู้สึกว่ามันจะมีความคมขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อี คิว แบบ Bright นะครับสำหรับคนที่อาจจะรู้สึกว่าเสียงตัวเองมันทุ้มหนาไปนิดนึง อย่างผมเนี่ยผมเป็นคนทุ้มหนานะครับ แต่ว่าผมว่าเพื่อนๆน่าจะชอบ nature กันไหมเออไม่รู้ว่าผมชอบ nature มากกว่า Bright มันมันมีความ amplify อะไรบางอย่างนะครับ มันจะมีความคมๆนิดหนึ่งก็ใครชอบก็ใช้ได้เลยนะฮะไม่มีปัญหาอ่าเดี๋ยวผมจะปรับเป็น อี คิว แบบไม่ติด อี คิว เหมือนเดิมนะครับอ่าเพื่อความเป็นธรรมชาตินะฮะอันนี้ก็ตัวไมค์ของเขาก็เสียงโอเคนะครับ เสียงดังฟังชัดนะฮะถือว่าเป็นโทนที่ใช้ได้ใช้ได้ดีนะคุณภาพเสียงดีมากนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น reverb reverb ก็จะเป็นเสียงก้องนั่นเองนะครับ โดยผมก็จะเริ่มจากแบบแรก แบบแรกก็จะเป็นแบบ room แบบ room เนี่ยหมายถึงแบบห้องนะครับระยะเวลาการ delay ของมันเนี่ยมันก็จะน้อยนะครับ มันรู้สึกแบบเป็นห้องห้องอะนะอ่าต่อไปเป็น stage นะครับ ฮัลโหลหนึ่งสองสาม stage ก็จะมีความขยายออกไปนิดนึงนะฮะ มันจะมีความเหล็กๆหน่อยนะครับ character ของเขา ต่อมา hall hall เนี่ยจะโห reverb มันจะสะท้อนเยอะมากนะครับ ถือว่าเป็นเอฟเฟกที่เพื่อนๆก็ไปเลือกใช้ตามความเหมาะสมแล้วกันนะครับ อันนี้ก็มาสาธิตให้ดูนะครับอ่าปิดดีกว่า ต่อมาเป็นเอฟเฟกเสียงนะครับ ผมก็จะเริ่มจากอันแรกนะครับ อันแรกก็จะเป็น tune tune อันนี้ไม่แน่ใจว่าอะไรนะครับ แต่ว่าน่าจะเป็น auto-tune ไหมเออไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เวลาเราใช้เอฟเฟกพวกที่เขียนว่าเอฟเฟกตรงเนี้ยนะครับ เสียงมันจะตามมาทีหลัง มันจะ parallel ไปกับเสียงเราด้วย มันทำให้มันมีความ delay นิดๆนะครับ เวลาพูดเนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยมีสมาธิได้นะครับ ต่อมา
เป็น female มันก็จะ delay จากเสียงเรา แล้วก็เสียงเราก็จะ parallel ไปด้วยนะครับ เราจะได้ยินเสียงเราไปด้วย เพื่อนๆก็จะได้ยินเสียงผมไปด้วย ผสมกับเสียงไมค์นะครับ เสียงไมค์มันจะอืม delay นิดนึงนะฮะ อันนี้ก็เป็นเอฟเฟกต์เสียงผู้หญิงนะครับ
อันนี้เป็นเอฟเฟกต์เสียงผู้ชาย มันก็จะ low ไปจากคีย์ที่ผมพูดปกตินิดนึง แต่ปกติผมเป็นคนพูดต่ำอยู่แล้วนะครับ คนอื่นใช้ male เนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเหมือนเสียงผมอะไรเงี้ย <laughs> อ่ะ ต่อมาเป็น robot robot ก็จะหุ่นยนต์นะครับ อ่าเดี๋ยวประมาณนี้หนึ่งสองสามอ่า monster เสียง monster ก็จะเป็นเสียงปีศาจนะฮะเหมือนเสียงปีศาจแบบเอ่อที่เขาแบบต้องพิธีไล่ปีศาจอ่ะอ่าประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวลองผสมเสียงให้ดู ผมจะใช้เสียง deep นะฮะ เสียง deep แล้วก็เสียง deep ผสมกับ stage ละกัน แล้วก็ใช้
เสียง female โอ้ยโอ้ถ้าใช้เอฟเฟกต์เสียง reverb จะหายไปนะครับ เสียง reverb จะหายไปเลย
เราไม่สามารถใช้เสียง reverb คู่กับเสียงเอฟเฟกต์ได้
เออ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อจำกัด
เหมือนเขามองตัวเอฟเฟกเนี่ยมันเป็นตัวเดียวกับตัว reverb เลยนะครับ ก็คือเราต้องเลือกว่าเราจะใช้ reverb หรือใช้เอฟเฟกเสียงที่เป็นเสียงต่างๆนะครับ ต่อมาเนี่ยไอ้ตรง aux นะครับ ตรง aux เนี่ยมันจะเป็นรูเปิดเพลงใช่ไหมครับ สมมุติผมจะเปิดเพลง ผมจะเปิดจากตัว Sony นะครับ อันนี้เป็นเพลงผมเองไม่ติดลิขสิทธิ์แน่นอนฮะ
ทุกอย่างจะส่งไปถึงเธอคนที่ฉันรักและมันคงไม่ยากนัก
อ่าเห็นไหมครับพอผมเสียบเข้ามาที่สาย aux ใช่ไหมครับเพลงเสียบมาที่สาย aux เราก็จะควบคุมความดังของเพลงเราผ่าน aux ตรงนี้ได้เลยว่าจะเอาเสียงดังเสียงเบาแค่ไหนอันนี้ผมก็จะฟังมอนิเตอร์ไปด้วยว่าเอ้ยเสียงตัวเองประมาณนี้
คงทำกับข้าวให้เธอกินทุกวัน
อ่าอ่าประมาณนี้สมมุติว่าผมชอบ
ฉันรู้ว่าเธอชอบเที่ยวทะเล
อ่าผมชอบประมาณนี้นะครับประมาณนั้นนะครับเพลงสำหรับเพลงนะฮะอย่างต่อมาโหมดต่อมาที่ผมอยากจะแนะนำนะครับก็จะเป็นโหมด denoise นะครับ denoise เนี่ยก็จะเป็นการตัดเสียง noise ออกไปนั่นเองครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง ฮัลโหล เออ เวลาที่เพื่อนๆพูดเสร็จเสียงเพื่อนๆจะวูบไปเลยนะครับมันหมายถึงการตัด noise นั่นเองครับซึ่ง คุณภาพของการตัด noise คล้ายๆกับตัว เซเว่น RYMS นะครับ อ่าเหมือนกันจริงด้วยนะครับตัวเดียวกันเลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองใช้ อี คิว ตัว Nature ไปพร้อมๆกันนะครับอ่ามันก็จะยิ่งเพิ่มความชัดเจนของเสียงบางที noise อาจจะตัดทำให้เสียงมันทู่นิดๆได้นะครับเราก็ใช้ อี คิว Nature ทำให้เสียงเนี่ยมันค่อนข้างจะยังชัดเหมือนเดิมนะครับส่วนต่อมานะครับเพื่อนๆหลังจาก denoise นะครับเขาก็จะเป็นปุ่มที่เรียกว่า loop back นะครับซึ่ง loop back เนี่ยผมต้องขออภัยจริงๆนะครับคือผมไม่ทราบจริงๆว่ามันคืออะไรนะฮะคือในคู่มือเนี่ยเขาเขียนว่าเราจะสามารถ record เสียงที่ผ่าน system นะตอนนั้นไม่ว่าจะเป็น Type C หรืออะไรอย่างนี้ก็ตามนะครับแต่ว่าปัญหาคือพอลองใช้จริงเนี่ยผมยังไม่ค้นพบว่าเขาใช้ยังไงนะครับก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับเดี๋ยวอนาคตถ้าผมเจอว่าเขาใช้ยังไงเดี๋ยวผมจะรีบมาบอกนะครับส่วนต่อมานะครับส่วนนี้เนี่ยผมชอบมากนะครับเรียกว่าปุ่ม duck นะครับ duck เนี่ยมันมีเอาไว้สำหรับคล้ายๆ ดี เจ นะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดเพลงให้ดูนะครับ แล้วผมจะลองกด duck นะฮะ สวัสดีครับอ่าได้ยินไหมครับเพื่อนๆเสียงเราเสียงเพลงของเรามันจะหลบเสียงเราโดยอัตโนมัติเหมือนเวลาเราพูดดีเจนะครับเพื่อนๆแล้วพอเราไม่พูดเสียงมันก็จะกลับมานะครับ พอเราพูดก็จะเป็นอย่างนี้นะครับมันก็จะทำหน้าที่อัตโนมัติเลยอ่าอันนี้ก็จะเป็นโหมด duck นะครับซึ่งผมชอบมากนะครับเพราะว่าเวลาเราไลฟ์หรือเราแบบต้องการเปิดเพลงหรืออะไรเงี้ยมันก็จะสามารถใช้โหมดนี้ได้อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยนะครับส่วนต่อมาก็จะเป็นปุ่ม mute นะครับก็ไว้เปิดปิดไมค์เราแบบด่วนๆนั่นเองครับส่วนต่อมาส่วนสุดท้ายนะครับหกปุ่มตรงนี้ก็จะเป็น soundboard นั่นเองครับซึ่ง soundboard เนี่ยเขาจะมีตัวนี้มาให้ด้วยครับเพื่อนๆมันจะเป็นตัวไกด์ว่าแต่ละเสียงเนี่ยมันคืออะไรเผื่อว่าเพื่อนๆลืมนะครับถ้าสมมุติเราวางอย่างนี้ ป้าบเข้าไปอ่าเวลาเราไลฟ์เราจะได้รู้นะครับว่าแต่ละตัวคืออะไรอย่างตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นเสียงนี้ครับ อ่าก็จะเป็นเสียงปรบมือนั่นเอง applause นะฮะอย่างต่อมาจะเป็น laughter ก็จะเป็นเสียงหัวเราะนะครับ ไว้ตบมุกไว้อะไรอย่างงี้นะฮะอันต่อมานะฮะเป็น cheering อ่าดีใจนะครับแบบวิวอะไรอย่างงี้นะฮะ <laughs> ต่อมาก็จะเป็น awkward นะครับเป็นแบบพวก fail พวกอะไรอย่างงี้นะฮ่าๆนะครับ อ่าอันนี้ awkward นะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น funny นะครับ funny ก็จะตลกตลกหน่อยนะครับ เอาไว้ตบมุกเวลาแบบเอ่ออะไรตลกตลกนะครับ ส่วนต่อมาก็จะเป็น custom นะครับ ส่วน custom เนี่ยเราจะสามารถกดค้างเพื่อ custom เสียงเราได้นะครับ คือเดิมๆของมันเนี่ยมันจะไม่มีเสียงบันทึกอยู่นะครับ วิธีบันทึกเข้าไปเนี่ยเราก็กดค้างจนไฟมันกระพริบนะครับ พอไฟกระพริบเสร็จปุ๊บเราก็จะพูดอย่างนี้ครับ แล้วก็กดนะฮะ อืมมันจะบันทึกได้สูงสุด สิบ วินาทีนะครับ ก็ลองฟังดูครับ พอไฟกระพริบเสร็จปุ๊บเราก็จะพูดอย่างนี้ครับ นะฮะก็ประมาณนั้นนะ <laughs> ก็เพื่อนๆ custom ได้นะครับ custom ได้เลยนะครับ ส่วนอยาก custom อันใหม่เพื่อนๆก็แค่กดค้างทับอันเดิมเข้าไปเขาก็จะบันทึกอันใหม่เข้าไปอัตโนมัตินั่นเองครับ ก็นั่นก็คือทั้งหมดของการพาทัวร์ฟังก์ชันคร่าวๆของเขาอะนะครับ เดี๋ยวผมจะไปทดสอบให้ดูครับว่าถ้าสมมติว่าผมอัดผ่าน Audio Interface ตัวนี้นะครับเข้าไปที่ Ipad โดยตรงแบบที่ใช้กล้อง Ipad เลยด้วยนะฮะเสียงมันจะเป็นยังไง เสียงมันจะ delay ไหมถ้าใช้งานจริงจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าเพื่อนๆบางคนอาจจะมีความต้องการอยากจะแบบต่อตรงเลยนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับอ่ะในตอนนี้นะครับผมก็เปลี่ยนมาใช้การที่จะเอากล้อง Ipad นะฮะถ่ายผ่านกล้อง Ipad เลย แล้วก็เสียบเจ้าตัว ADcaster ตัวนี้นะครับเข้าตรง Ipad เลยนะครับซึ่งการบันทึกเสียงทุกอย่างเนี่ยก็จะมาจากไมค์ตัวนี้เลยเข้าตรง Ipad นั่นเองนะครับโดยที่ไม่ทำอะไรเลย แล้วเดี๋ยวผมจะลองกดเอฟเฟกต์ต่างๆให้ดูนะครับไม่ว่าจะเป็น denoise อ่าเสียงก็จะประมาณนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวลองใส่ reverb ดู สวัสดีครับ หนึ่ง สอง สาม สี่นะฮะได้ยินไหมครับท่านผู้เจริญโอเคฮะฮัลโหลหนึ่ง สอง สามฮัลโหลหนึ่งสองสามฮัลโหลหนึ่ง
ฮัลโหลหนึ่งสองสาม
สอง สามอ่าประมาณนั้นนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะลองกดเอฟเฟกต์เสียงหัวเราะดูนะครับว่าเป็นยังไง อืมเพื่อนๆได้ยินเสียงไหมฮะ พอไฟกระพริบเสร็จปุ๊บ อ่าประมาณนั้นนะครับแล้วเดี๋ยวผมลองเปิดเพลงดูนะครับ
อยู่ตรงนั้นสบายดีไหมฉันดูแลเธอดีหรือเปล่าฉันคงทำกับข้าวให้เธอกินทุกวัน
อันนี้ผมเปิดจากตัว Sony ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้เลย ตอนนี้ผมเปิดอยู่ แล้วก็เสียบเข้าไปในนี้โดยตรงนะครับ
ฉันรู้ว่าเธอชอบเที่ยวทะเล เดินเซตรงหาดทราย
อ่าเพื่อนๆก็น่าจะได้ยินเสียงเพลงเนาะ
รักของฉันคงมีความหมายกับเธอมากเพียงใด
อืม เบาเพลง เขาก็ใช้ได้ทุกฟังก์ชันนะครับก็คือเสียบเข้าโดยตรงนะฮะเสียงทุกอย่างเข้าไปหมดเลยเพื่อนๆก็ได้ยินตามตามนี้เลยนะครับทุกอย่าง ไม่มีการซิงค์ภาพแต่อย่างใดนะครับสิ่งที่เพื่อนๆได้ยินตอนนี้เป็นการเสียบตรงแล้วก็เปิดแอปกล้องของ Ipad แล้วก็ถ่ายเลยก็เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการพาทัวร์เจ้า Comica ADcaster C วัน K วัน ตัวนี้นะครับผมรู้สึกว่าหลังจากใช้เขาเนี่ยเออเขาก็มีความที่ค่อนข้างจะ friendly user อยู่พอสมควรเลยนะครับเขาค่อนข้างสร้างมาเพื่อที่จะให้เพื่อนๆเนี่ยเอาไปใช้ได้แบบง่ายๆนะครับทุกอย่างเนี่ยถ้าเพื่อนๆสังเกตเนี่ยเขาจะค่อนข้างครอบคลุมนะครับคือเขาจะอุดช่องว่างให้มากที่สุดนะครับคือเพื่อนๆเอาไปใช้นะครับจะไม่ไม่ต้องไปหาสายไปหาอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับสายที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้นะครับผมใช้ของเขาหมดเลยไม่ได้เอาของตัวเองมาเพิ่มหรือว่าแอบขี้โกง ทำเอานู่นเอานี่มาไม่มีเลยนะครับผมใช้สายของเขาล้วนๆเลย ซึ่งผมค่อนข้างชอบมากๆครับเพราะว่าถ้าสมมติเพื่อนๆจะเอาไปใช้ในการ stream เกม Podcast อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันใช้ได้ค่อนข้างยืดหยุ่น แล้วก็ใช้งานได้หลากหลายมากๆนะครับไม่ว่าเราจะเอาไปใช้งานอะไรก็ตาม เอาไปตั้ง Podcast อัดกับเพื่อนๆเล่นๆเอาไปทำรายการ มันก็ค่อนข้างทำได้ดีมากๆนะครับผมก็รู้สึกว่าผมชอบมากๆ ก็น่าจะถูกใจเพื่อนๆหลายคนเลยนะครับซึ่งถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงนะฮะก็สามารถคอมเมนต์มาถามผมได้หรือว่าคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับว่าชอบไหมหรือว่าสงสัยอะไรตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์มาถามกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมก็คิดว่าน่าจะครบจบทุกมิติที่ควรจะพูดแล้วแหละครับดังนั้นนะฮะผมปลาหมึกจาก Squidio ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับเพื่อนๆรักษาสุขภาพด้วยครับ